สวัสดีพี่น้อง มาเยอะกินตำมั่วกับลุงตื่น ลุงตื่นพาชิม ก่อนสิกินก็ฝากพี่ฝากน้อง กดติดตามกดเบิง เพราะว่าพี่น้องทั้งลาวทั้งไทย มากินนำลุงตื่น เบิงให้ลุงตื่นได้เด้อครับ ลุงตื่นพาชิม มื้อนี้ลุงตื่นได้ตำมั่วตำซั่วหยังเขาดอก มีหลายอย่างเลยรวมกันครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ผักกับผักสลัด หมุนกันอุ้ยปุ้ยมามามา แซ่บๆนำลุงตื่นครับลุงตื่นพาชิม กินนำลุงตื่นแซ่บๆครับนะ มีทั้งหมึกมีทั้ง หมูหยองบ่เฮ้ยหยังก็
หมูยอ
หมูยอพี่น้อง กินนำลุงตื่นแซ่บๆหมูยอครับ ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเป็นกำลังใจให้ลุงตื่นนะครับ กับช่องลุงตื่นพาชิม วันนี้ได้ตำมั่วซั่วครับ ตำมั่วเด้อพี่น้อง กินนำกันแซ่บๆเลย บ่เผ็ดปานใดดอกว่า บ่ค่อยเผ็ดปานใดพี่น้อง แซ่บๆ ให้ภาพบรรยายไปนำครับ กินนำภาพบรรยายไปนำครับ มื้อนี้กินสองคนครับ แซ่บสองคนครับ กินสองคนก็แซ่บสองคน โอ้หมึกตอนบักใหญ่เลยพี่น้อง หั่นหมึกตอนบักใหญ่เลยเนี่ย โอ้ มือสั่นพี่น้อง มือสั่นดิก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 เลยบ่ได้ใส่ขากล้อง มือจับเอาพี่น้อง บ่ได้เห็นหน้าเห็นตา เห็นแต่กับข้าวก็พอแล้ว ลุงตื่นพาชิม ให้ภาพบรรยายไปนำ กุ้งก็มีครับ กุ้งก็มี เขือเทศ อืม เนี่ยสะเนี่ยทราย มือสั่นพี่น้อง บ่นิ่งเลย บ่ได้ถอนบ้าง สั่นดิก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 เลย ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยฝั่งต่างประเทศ กินกับลุงตื่น ลุงตื่นพาชิม ชิมแซ่บๆเลยนะ มีหัดหมึก มีหัดหน่อไม้อีก อืมเสียงยำพี่น้อง ตำมั่วพี่น้องตำมั่ว ข้าวเหนียวก็มีลืมไป แนะนำข้าวเหนียวกันข้าวเหนียว ข้าวเหนียวครับ สองกระสอบ กินน้ำลุงตื่นแซ่บๆพี่น้อง แซ่บไผแซ่บมันพี่น้อง ให้ภาพบรรยายเอา เสียดายหมึกตอนใหญ่โพด กินดีๆเด้อคาคอ ตำมั่วตำมั่ว มีหัดกุ้งอีก ให้ภาพบรรยายไปนำพี่น้อง กินไปนำภาพบรรยายไปนำ กินแซ่บๆนำลุงตื่น ลุงตื่นพาชิม ให้ภาพบรรยายไปนำพี่น้อง ได้ยินเสียง หย่ำจักหน่อยเด้อครับ กินตำมั่วกับลุงตื่น ลุงตื่นพาชิม ตำมั่วตำซั่วพี่น้อง
แซ่บเดะล่ะ
แซ่บแซ่บน้ำกันลุงตื่น ลุงตื่นพาชิม
อือ ต้องซื้อไหลมาใส่นำ แซ่บ ไหลบัว
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับบ่เมิดซ้ำพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง เบิ่งเป็นกำลังใจให้ลุงตื่นแหน่เด้อเพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลุงตื่นกล่าวคำว่าสวัสดีครับ